One eternity later.
ปาดมาอึดมาอยากครับพี่น้องกระปู หากะบ่ได้ กลมาสี่หลุมแล้ว สี่ฮูแล้ว เสียมกะหลุดพี่น้อง โอ้ย มันอึดมันอยาก เกิดมาทุกข์มายากจะมันลำบากพี่น้องเอ้ย โอ้ย นั่งจ่มแมงคักๆซะมื้อนี้ โอ้ย <laughs> จ่มแมงเบิดมื้อซะมื้อนี้ เมียใส่มาขนปู บ่ทันได้พอโตอยู่พี่น้อง เฮ้ย มาอึดมาอยากตายมันแท้ โอ้ย ให้จ่มซะเถาะมื้อนี้ ผู้ใส่ก็จะมันใส่อุบาทว์ ไปหาก้นปูมาอ่อมเช้าแล้วเด้อเฒ่า ว่าซั่นว่า บ้า หายากหาซ่า โอ้ย ก้นปูจั่งใดบ่มีปู ปูหายังอึดมาอยากตายมันเนี่ย กลมาสี่ฮูแล้วพี่น้อง พ้อแต่กบ บ่เอาแม่ในกบมัน ก็เมียบอกมาหาปูเนาะ ห่วย เอาไปมันก็จ่มอีก โอ้ย เป็นตาได้กินบ่ล่ะมื้อนี้ สวยก็สวยเหรอ โอ้ย คิดพ้อแต่คำพ่อบอกแต่น้อยนั่นเด้ แต่น้อยก็ทุกข์ยากกันล่ะพี่น้อง ทุกข์ยาก หาเช้ากินค่ำคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าพ่ออยากให้เรียน เพิ่นว่าบักหล่า บักหล่าจบ ป.6 แล้วเรียนซะว่าซั่นว่า หาแต่ได้เป็นครูนำเขาว่าซั่น เป็นครูเป็นตำรวจรับราชการไปจั่งซั่น ตำรวจทหาร โอ้ย แต่ว่าทหารบ่เป็นหัวมันดอก มีแต่คนซัง เป็นทหารน่ะก็หน้าด้านหน้าทน เขาด่าก็บ่ออก เว้าซื่อๆซะ คันข้อยเรียนก็ได้เป็นครูละ นั่นนี่ นั่งจ่มแมงเบิดมื้อนั่น มันก็จะกิน ป่นปูนั่น อ่อมปู เที่ยงพุ่นละกูก็สิเข้าเมือมื้อนี้ ตะกี้นะพ่อเพิ่นบอกให้เรียนหนังสือ เพิ่นก็อยากให้เรียนล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้บวชเรียนดอก เพิ่นก็บ่มีเงินส่งดอก ย้อนความทุกข์ความยาก เพิ่นก็ว่า บักหล่ามื้อนี้มีการบ้านบ่พะนะ พ่อก็เลยว่าเอามาเบิ่งดูว่าซั่นว่า เพิ่นก็อยากให้เรียนนะ เพิ่นก็พยายามบอกพยายามสอน เอามาเบิ่งดูบักหล่า เพิ่นก็เปิดเบิ่งแล้วคัดลายมือแล้วพ่อ กอไก่ขอไข่หั่นละ แต่ว่ามื้อนี้สอเสียพ่อ ว่าซั่นว่า บอกเพิ่นไปว่ามื้อนี้สอเสีย เพิ่น เอ้า สอเสียคือบ่เฮ็ดลูก ว่าซั่น เพิ่นว่า เอ้า สอเสียผมเฮ็ดบ่ได้พ่อ สอเสียผมเฮ็ดบ่ได้ มันเป็นหยังคือสิเฮ็ดบ่ได้ พ่อว่านั่น ก็ยังว่าสอเสีย เป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้ ก็ยังว่าสอเสียพ่อ สอเสีย สอเสียนั่นแหม สอข่อยเสีย เว้าก็เว้า คันได้เรียนก็สิเป็นครูอยู่ดอก ปานนี้ก็สิสบายเป็นครูเป็นตำรวจไปพุ้นละ เว้าให้มันแม่นซะ ปูก็บ่เป็นตาได้ พ้อก็พ้อแต่กบ ผู้ข้าก็บ่เอาแล้ว ก็ยังว่ามากลปู บ่ได้มากลกบ เมียอยากกินปู เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จ่มจนคอแห้งแล้ว เดี๋ยวก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากกดติดตามพ่อบ่าวม่อน Channel แหน่ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ พิมพ์คำว่าพ่อบ่าวม่อน Channel ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้อง เอาส่ำนี้ละคันมื้อนี้ เอา สวยบ่แฮงแล้ว สิเที่ยงแล้ว มันบ่ได้กินดอกอีอยู่เฮือนนั่นน่ะ อ่อมอีปูนั่น โอ้ย แต่ว่ามันสิขาดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปหาอีกจักคราวก่อน พอได้ตื่มกัน เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง กดติดตามให้แหน่ พ่อบ่าวม่อน Channel นั่นนะ บัดผู้ลางคนบัดสิว่าเอ้าบ่าวม่อนมาแต่ไสอีก พ่อว่ามันกับลูกพ่อมันนั่นละ กับลูกแม่มัน เดี๋ยวอยากฮู้หลายว่าบ่าวม่อนเป็นไผนั่นน่ะ กำลังสูนอยู่นี่ เสียมกะลุด ไป หาคนตัว อย่าลืม ฝาก กดติดตามพ่อบ่าวม่อน ชาแนลหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวไปหาปูต่อกันจะเข้า เดี๋ยวมันได้จัก 2-3 ตัว